คลิปวันนี้ผมก็มาทำการคัดรากแล้วก็ตัดกิ่งบางกิ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยครับการทำไม้นะมันต้องใช้เวลานะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับยิ่งต้นไม้วันหนึ่งถ้าเราอยากจะทำให้เขาสวยเนี่ยครับมันก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ต้องใช้ฝีมือในการทำด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการคัดรากนะครับ ให้เพื่อนๆดู แล้วก็มีตัดทดกิ่งให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แหมเรื่องการตัดทดกิ่งนี้ถ้าเป็นมือใหม่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราทำไม้เป็นนานๆเนี่ยเราก็จะรู้ธรรมชาติของเขานะครับ อย่างเช่นต้นเนี่ยครับตัดทดได้เพราะว่าผมแขวนมานานแล้วครับ ก็เลยว่าจะทำการตัดทดกิ่งให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะแขวนไว้อีกสักแป๊บหนึ่งครับแล้วค่อยทำการลงปลูกนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยฝากเพื่อนๆกด subscribe เหมือนเดิมนะครับ ไปรับชมกันเลย เดี๋ยวก่อนจะทำการตัดเนี่ยครับผมเสริมนิดนึงนะครับ อย่างไม้ต้นเนี่ยครับ มันไม่ใช่หัวไม้ที่แบบตำแหน่งกิ่งเป๊ะๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูเห็นไหมนะครับเนี่ย อย่างด้านเนี้ยโอเคครับ กิ่งซ้ายกิ่งขวามันโอเคครับ เพียงแต่พอมาดูด้านเนี้ยเห็นไหมครับ นะกิ่งซ้ายกิ่งขวา เนี่ยตำแหน่งมันก็ยังไม่เท่ากันเพียงแต่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งพอไม้มันโตไปเนี่ยครับเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวกิ่งมันก็จะไปเองครับ ซึ่งอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นร่องรอยแห่งการตัดนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็ต้องเลือกเอานะครับ ว่ากิ่งเจ้ากิ่งล่างหรือกิ่งบนนะครับ กิ่งข้างบนเนี่ยมันจะสวยกว่ากิ่งข้างล่างนะครับ ผมก็เลยเลือกเอากิ่งนี้ไว้ ที่ผมพูดเรื่องนี้ผมจะสื่อว่าแบบต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยครับกว่ามันจะสวยได้เนี่ยคือมันต้องใช้เวลานะโอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นอันดับแรกเรามารู้จักอุปกรณ์ผมอันดับแรกผมเนี่ยครับจะเป็นที่ลับมีดนะครับ อันดับสองนี่ขาดไม่ได้แน่นอนครับมีดครับมีดคมๆนะครับ เพราะว่าชวนชมมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เวลาเราตัดเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยพยายามตัดให้มันขาดทีเดียวนะครับ อย่าไปเฉือนอย่าไปหั่นเหมือนหั่นเนื้อเนี่ยครับมันจะทำให้รากมันช้ำจะทำให้เนื้อชวนชมมันช้ำมันจะทำให้ไม้มันเน่าได้นะครับ และอุปกรณ์ต่อมานะครับ อันนี้ครับ ยาฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งอันนี้มันคือแอนตาโคนะครับ ซึ่งผมจะใช้หลังจากที่ผมตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนิดนึงครับ และที่ผมจะใช้ทางก็เป็นพู่กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราผมมาตัดให้เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวเรามาคัดรากก่อนครับ อันดับแรก ผมบอกก่อนนะครับ วิธีการคัดราก อันนี้มันเป็นความรู้เป็นเป็นองค์ความรู้ของผมนะครับ ส่วนตัว อันนี้เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ แต่หลายๆคลิปที่ผมทำนะ ผมก็จะมักบอกเสมอครับ ราก step แรกเนี่ยครับ มันก็แตกมาหนึ่งเส้น อันนี้คือ step แรก พอ step ที่สองผมก็ให้มันแตกเป็นสองเส้นนะครับ พอ step ที่สามให้มันแตกเป็นสองเส้น เพียงแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเป็นทฤษฎีตายตัวนะครับ มันก็เราก็ต้องดูเขาเรียกว่าบางทีเราก็ต้องดูหน้างานนะครับ อืม ว่าเราจะเลือกเส้นไหนนะครับ แล้วรอบนี้เวลาตัดผมจะตัดให้ความยาวมันเท่ากันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะดูเลยนะครับ ว่ารากเส้นไหนที่มันสั้นๆนะครับ ผมก็จะเอาตัวเส้นนั้นเป็นเส้นกำหนดนะครับ ในความยาวของรากรวมทั้งหมดนะครับ เราต้องดูภาพรวมของต้นไม้ด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับที่ผมที่ผมสื่อเนี่ยครับ สมมติเนี่ยอย่างเช่น ผมกล่าวว่าเนี่ยเส้นรากที่มันได้ความยาวกำลังพอดีเนี่ย ผมก็กล่าวว่าเออเอาเส้นนี้เป็นความยาวของรวมๆนะครับนะนึกพอผมได้ความยาวประมาณเนี้ยเนี่ยเส้นพวกเนี้ยผมไม่ต้องคิดมากเลยครับ ผมตัดตามได้เลย เห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยพวกนี้ผมก็ตัดตามได้เลย เพียงแต่ว่าสุดท้าย เพื่อความเป๊ะเนี่ยเราไปตัดอีกทีก็ตอนจัดรากคัดรากลงในกระถางแล้วนะครับ บางทีบางเส้นมันรากมันออกมาเยอะเนี่ยเราก็ต้องเลือกเอานะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันสั้นไปผมก็จะตัดเส้นนี้ออกนะครับผมก็เก็บเส้นนี้ไว้กับเส้นนี้ไว้นะครับ มา อย่างเส้นต่อมาเส้นนี้ครับ เราจะเก็บสองเส้นนี้ไว้ก็ได้ครับเส้นข้างล่างเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมครับมันจะอยู่ข้างล่างแล้วเพียงแต่ว่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้รากมันดูไม่สวยเราเก็บไว้สองเส้นนี้ก็ได้ครับเส้นตรงกลางนี้เราตัดออกก็ได้ครับเก็บแค่ไว้ด้านซ้ายด้านขวา เนี่ยผมว่าเนี่ยตำแหน่งรากแบบนี้สวย แล้วปุ๊บพอได้ปั๊บเราก็ตัดเรื่องความยาวมาต่อ คลิปนี้ผมไปเร็วๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมันก็มีเส้นเนี้ยมารองรับที่เราไม่ต้องตัดเลยเพราะผมมองว่าภาพรวมคือกะอยากอยากให้รากมันยาวประมาณแบบนี้นะครับ ไอ้เทคนิคการจัดรากนี้แล้วแต่สไตล์คนเพียงแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้หัดทำบ่อยๆนะครับแล้วเราจะเข้าใจเข้าใจธรรมชาติของต้นไม้นะแม้กระทั่งเราจะนึกจินตนาการออกเลยนะครับว่าวันหนึ่งพอเราลงปลูกเราจัดรากเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ แต่ผมมีทริคนิดนึงมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ บางเส้นรากบางเส้นที่เรายังไม่มั่นใจเรายังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งไปตัดนะครับบางทีเราไปตัดหน้างานตัดตอนที่เราจัดรากก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีบางเส้นมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับที่เราเส้นที่เราคิดว่าถ้าเราจะตัดเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่ต้องตัดก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าผมพูดตรงๆผมปลูกต้นไม้มานานผมจินตนาการภาพออกนะครับว่าไม้มันจะเป็นประมาณไหนครับผมก็เลยสามารถตัดได้แต่ถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเส้นพวกนี้เห็นไหมมันสั้นๆเงี้ยเกินๆพวกนี้ตัดออกไปเลย ผมให้ดูใต้นี้นิดนึงนะผมว่าเส้นเนี้ยมันดูไม่สวยละถึงแม้ว่ามันจะมาแทนตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับเพียงแต่ว่าพูดง่ายๆครับมันจะแปลกแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเส้นเนี้ยผมเอาออกดีกว่า นะพอออกปุ๊บมันก็ดูสบายตาครับมันก็ดูเนียนกริบเลยครับ นะผมว่าก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนนะ เนี่ยครับ เราเราค่อยมาดูอีกทีนะว่าตรงไหนที่มันยาวก็ตัดออก นี่ครับรดน้ำยางเนี่ยครับใช้ดีบางคนเขาก็ใช้น้ำฉีดนะครับแต่ผมกล่าวว่าผมทำอะไรเสร็จผมจะล้างน้ำทีเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆทราบกันไหมครับชวนชมอีกหนึ่งฉายาคือยางขมนะครับเพราะว่ายางของเขาเนี่ยขมมากนะ จริงๆผมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆพิสูจน์นะครับเพราะว่าผมเคยลองมาแล้วนะครับมันด้วยความเหตุบังเอิญเลยสักอย่างไม่รู้ครับแล้วมือผมก็ไปโดนที่ปากแล้วแบบผมก็ได้ชิมนะครับโหขมจริงๆนะแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่เชื่อผมเนี่ยก็ลองได้นะครับ อ่าผมว่าเนี่ยคัดรากนะประมาณเนี่ยครับแล้วรากมันก็จะดูแบบสบายตามากขึ้นนะครับเนี่ย แล้วต้นนี้ผมแขวนมานานแล้วครับรากมันเริ่มนิ่มจะดัดไงก็เริ่มง่ายแล้วครับเนี่ย จากที่ชวนชมมันรากมันแข็งๆเนี่ย การแขวนชวนชมก็ช่วยได้เยอะนะครับในการจัดรากนะครับเพื่อให้รากมันนิ่มโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรามาตัดกิ่งนิดนึงเลย จริงๆไม้ต้นนี้นี่โอ้โหผมจะบอกว่าผมปั้นมันมานานมากนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับเนี่ยอย่างกิ่งเลยเนี่ยแล้วเนี่ยมันก็เป็นร่องรอยผมตัดกิ่งออกเต็มเลยครับเนี่ยเพื่อสร้างโครงสร้างนะครับ แต่ผมกล่าวว่าปลูกรอบเนี่ยโอ้โหไม้ต้นนี้มันก็จะดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ เห็นไหมเพราะว่ามันเริ่มเริ่มได้โครงแล้ว ซึ่งการวางโครงผมเนี่ยหลักๆก็จะมีนะฮะ กิ่งหลังกิ่งหน้ากิ่งซ้ายกิ่งขวา เห็นไหมครับแล้วก็มีกิ่งชั้นที่สองแล้วก็กิ่งเมน โครงโครงไม้ของผมก็จะมีแค่ประมาณแบบนี้ครับที่เหลือพอไม้วันหนึ่งพอไม้มันใหญ่ไม้มันโตเนี่ยเดี๋ยวพอเราตัดยิ่งเราตัดทดไว้นะครับเดี๋ยวกิ่งแขนงมันก็จะแตกไปเรื่อยนะครับเพียงแต่ว่าโครงสร้างของเราหลักๆให้มีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเพียงแต่ว่าไม้เพื่อนๆคนไหนถ้ามันมีกิ่งเยอะเนี่ยเราอาจจะวาง step หนึ่ง step สอง step สามก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานของการทำไม้ของผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมตัดทดนิดนึง จริงๆไม่ตัดยังได้แล้วเพราะว่าไม้ตรงนี้เห็นไหมมันเป็นร่องรอยของการตัดทดมาแล้วครับเห็นไหมแล้วกิ่งมันก็แตกซ้ายแตกขวา ที่ผมชอบพูดไปหลายๆคลิปนะครับการตัดทดเนี่ยให้ตัดเหนือตาสามมิลแล้วเราก็สังเกตว่าตาเนี่ยให้อยู่ที่ด้านซ้ายด้านขวาอันนี้มันเป็นข้อพิสูจน์ง่ายๆเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกิ่งพอตัดปุ๊บกิ่งใหม่มันก็แตกซ้ายแตกขวาเนี่ยนะครับตัดปุ๊บกิ่งใหม่มันก็แตกซ้ายแตกขวา เนี่ยมันมันเป็นภาพให้เพื่อนเห็นชัดๆเพราะว่ายิ่งการแตกกิ่งแบบนี้ครับมันยิ่งทำให้พอรอบหน้านี่ครับกิ่งใหม่พอมันแตกมามันก็จะเป็นพุ่มให้มันพุ่มที่สวยงามได้นะครับ ผมเพียงแต่ว่าหลายๆคลิปผมจะแนะนำว่าให้ตัดทดเวลาที่ไม้มันสมบูรณ์นะครับไม้สมบูรณ์คือยังไงครับไม้มันกำลังกินอาหารนะครับไม้มันกำลังเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าแต่อย่างไม้ต้นนี้ผมมองว่าเออตัดทดยังไงกิ่งไม้มันก็แตกนะครับเพราะว่าไม้ผมมันแขวนมานานแล้วมันพร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วนะครับเนี่ยไม้อย่างเงี้ยพอลงปลูกแป๊บเดียวไม้มันก็กินอาหารแล้วนะครับเพราะว่าผมแขวนมานานละ โอเคครับเดี๋ยวแอบตัดทดนิดนึงพูดง่ายเพื่อให้ให้กิ่งมันคมให้ เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดให้มันคมมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆจริงๆบางกิ่งไม่ต้องตัดก็ได้นะครับเนี่ย เพียงแต่ว่าผมคลิปนี้ที่ผมตั้งใจอยากก็คืออยากจะบอกว่าสุดท้ายมันก็ทำการตัดทดได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจต้นไม้นะครับพอพอวาดภาพตอนเนี่ยมันเป็นหลังเต่าใช่ไหมเป็นโครงร่มเงี้ยเพื่อให้มันปุ๊บพอใบใหม่มันแตกมามันก็จะเป็นโครงที่สวยๆนะครับเพื่อนนี่อย่างตรงนี้ผมก็จะตัดประมาณตรงนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ มันไม้มันทำโครงไว้แล้วครับมันไม่มีอะไรยุ่งยากครับ มีดต้องคมๆนะครับเนี่ยถ้ามีดไม่คมเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับนะเนี่ย อืมขออภัยครับเชือกบัง เนี่ยครับรวมๆก็เป็นประมาณนี้ครับการคัดรากและการคัดกิ่งของผมเนี่ยพอลงปลูกก็สบายแล้วครับเพราะว่าเราก็คัดรากอะไรเรียบร้อยแล้ว รากผมจะไว้ไม่เยอะนะครับหลักๆจะเก็บรากเส้นหลักๆเอาไว้ รากไหนที่เป็นเส้นฝอยๆเราก็ตัดออกนะครับเนี่ยแล้วกิ่งบางกิ่งเนี่ยผมก็ได้ทำการตัดทดไปแล้วนะครับ เพราะว่ากิ่งแบบนี้ผมรับรองกิ่งมันแตกดีแน่นอนครับยิ่งไม้มันเป็นข้อข้อถี่ๆแบบนี้ ผิวไม้นี้ก็ดูได้นะครับว่าไม้แบบไหนที่มันจะเจริญเติบโตได้ดีครับไม้ผิวเขียวเนี่ยครับผมแนะนำว่ามันมันก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะของชวนชมที่ดีนะครับที่สีผิวของมันเขียวๆเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสีอื่นจะไม่ดีนะครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ผมแค่แนะนำว่าเออสีเขียวมันก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบไม้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปล้างน้ำแป๊บหนึ่งเนี่ยครับเสร็จแล้วก็มาล้างนะครับล้างน้ำยางออกนะครับล้างให้มันแห้งนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ล้างรากล้างกิ่งนะครับเนี่ย พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แขวนไม้ให้มันแห้งก่อนนะครับแล้วค่อยมาทาน้ำยาโอเคครับเดี๋ยวไปทาน้ำยากันแป๊บหนึ่ง หลังจากที่ผมแขวนไปนะครับผมก็ทาด้วยน้ำยาอันตราโคนะไอ้ไอ้น้ำยาอันตราโคนี่มันเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับก็คือมันสำหรับฆ่าเชื้อป้องกันเชื้อราแม้กระทั่งหลังจากฝนตกเนี่ยเราก็ใช้ได้นะ ผมพูดประจำนะครับไอ้นี้มันเป็นยาสามัญประจำบ้านของผมเลยนะครับแอนตาโคเนี่ย เนี่ยแล้วหลังจากนี้ปุ๊บพอผมทาเสร็จไปผมก็จะแขวนอีกสักวันสองวันนะครับเพื่อพอมันแผลมันแห้งนะครับ ปุ๊บเราก็ค่อยทำการลงปลูกนะครับ เรียบร้อยละ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะทำการแขวนต้นไม้นะครับ เสร็จแล้วก็แขวนไว้นะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆหลังจากทาน้ำยาเสร็จแล้วผมก็แขวนไว้นะครับเนี่ยเนี่ยครับตรงนี้ดีเลยครับมันอยู่ในที่ร่มนะครับไม่โดนฝนแน่นอน คลิปนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับหลักคลิปวันนี้ผมก็เลยแค่มาทำการคัดรากแล้วก็ตัดกิ่งบางกิ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยครับการทำไม้นะมันต้องใช้เวลานะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับยิ่งต้นไม้วันหนึ่งถ้าเราอยากจะทำให้เขาสวยเนี่ยครับมันก็ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องใช้ฝีมือในการทำด้วยนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับผมคลิปเนี้ยผมว่าก็จะจบประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรแบบนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ